ฮะ
ให้คุณหมอโทรหาแม่
ให้คุณหมอโทรหาแม่ อ๋อ ไม่ต้องโทรหรอกค่ะ
ให้คุณหมอโทรหาแม่
คุณหมอจะโทรทำไมล่ะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็มาหรอกก็
ให้คุณหมอโทร
คุณแม่เสร็จคุณแม่ก็มาเองอ่ะ
เอ้า คุณแม่ไม่เสร็จ มาหาพี่เบย เอา เอาแม่อีฟอยู่ไหน แม่อีฟ แม่อีฟทำไมไม่มา แม่อีฟทำไมไม่มา
เอาลูกนอนก่อนมันตึงละตึงตึง
นั่งนั่ง
จะนั่งอีกนานไหมครับ มันตึงอ่ะลูกเดี๋ยวแป้นได้ดึงสายชาร์จนั่นออกแล้วน่ะ ลูกไปอยู่ติดตรงนู้นไป แป้นนอนด้วยนะ
ไม่
โอ้
อืม เออ
อืมอืมอืม
ไม่ ไม่ ไม่อี ไม่อีฟทำไมไม่